อเล็กซ์จับบาซูชิขณะกำลังคุยขยะได้ เป็นคนอย่างนั้นเหรอวะเพื่อน พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้เลี้ยงเองแบบยากจนนะเว้ย มันถึงขั้นที่จะต้องแบบว่าไปขวาขยะกินแล้วเหรอวะ ไปน้อง พี่ว่าเรารวยระดับหนึ่งละ ไปถอยถอยกระเป๋ามาคนละอันเดี๋ยวปะวันนี้ถือว่าเป็นวันตอบแทนแรงงานเว้ยเราไปไปถอยกระเป๋าคนละอันดีกว่า
ไปดีกว่า
Art
เออปีบมาลูกจุ๊เมง อ้าว โมเนอะจัดไปเลยยี่สิบสี่ช่อง อืมสองพันหลอม หลอมหลอมหลอมติดวะ
Artlist dot i o.
อันนี้คือใส่เหยื่อเพิ่มอัตราการติดไปด้วยนะฮะ ดูกันว่าเบ็ดใหม่มันใช้เวลานานขนาดไหน เออ มาถึงชิ้นแรกก็หนังสือพิมพ์ไปเลย เข้าสู่ฤดู summer ฤดูร้อนแล้วแหละวันที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง MOVE กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับ Stardew Valley อี พี ที่สี่แล้วนะท่านผู้ชม จาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บ potato ที่เหลือก่อนดีกว่า มาบาชิคนละไม้คนละมือเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราเก็บผลผลิตไว้สักสิบอ่ะยี่สิบอันยี่สิบอันพอที่เหลือขายทิ้งให้หมดเลยอ่ะเดี๋ยว part นี้แล้วครับ เราจะรอให้ถึงเดือนหน้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาวางแผนการปลูกกันอีกทีนึงนะฮะ จะพยายามปลูกพืชให้หลากหลายนะครับผมเพื่อไว้ส่ง bundle แล้วก็เผื่อทำคงทำ quest แต่ว่าเราจะหนักไปทางบลูเบอร์รี่นะฮะเพราะบลูเบอร์รี่เนี่ยให้ค่อนของค่อนข้างดี เรามีทุนแล้วเดี๋ยวเราไปปลูกเป็นเมลอนนะฮะฤดูหน้าเมลอนนี่ขายได้แพงอยู่ ฝนตกอย่างนี้มันก็ต้องไปตกปลาหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปตกปลาละเฮ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ด เบ็ดเบ็ดข่อยอยู่ไส้พวกของป่านี้ก็เก็บไว้หน่อยนะ มันใกล้หมดฤดูละ มันจะไม่มีขึ้นละ อาบิเกลจางวันนี้ฉันเอาสิ่งที่เธอชอบมาให้ด้วยวันนี้มี quest ฮะ เอเวอร์ลินต้องการ duffel เก้าสิบ จี duffel คืออะไรวะบาซึ น่าจะเป็นพืชหรือเปล่า เอเวอร์ลินไม่เอาไม่รับ วันนี้เป็นวันเกิดของปีแอร์ไม่มีอะไรให้ปีแอร์เลย เอาเป็นดอกไม้ให้แล้วกันนะน้อง สวัสดีปีแอร์สุขสันต์วันเกิดของวันเกิดเหรอใจดีจังโดนใจเลยล่ะอืมธรรมดาน้องชาย โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาของไปให้อาบิเกลอาบิเกลอยู่ไหน วันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างอย่างนี้อาบิเกลอุ้ยมีรถหมูด้วยนะวันนี้อย่าลืมไปดูนะเผื่อมันขายสปริงเกอร์แบบอิริเดียม สวัสดีจ้าอาบิเกลจัง เรารักสิ่งนี้สุดเลยล่ะ เธอนี่ดีจริงๆเลยนะโคบายาชิ หุบเขาท่ามกลางสายฝนนะดูน่าสนใจมากขึ้นนะว่าไหมโอเคฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปตกปลากันแบบยับยับเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะลง mod กลับมาเยอะนะฮะแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็น mod แบบช่วยให้แบบชีวิตมันง่ายขึ้นนิดนึง ไม่มี mod แบบเพิ่มของอะไรนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะโหลด map กันนานเกินไป โอมาถึงแล้วเจอฟองอากาศเลยไง บอกเลยว่าของดี อืม ขยะสุดครับบาชีวันนี้ลงถึงแบบชั้นลอยเลยได้ไหม
วันนี้ในชีวิตจริงใช่ไหม
อ่า แบบว่าสุดเหมืองเลยก็ได้นะเพื่อนไม่มีใครว่า อเล็กซ์จับบาซูชิขณะกำลังคุยขยะได้เป็นคนอย่างนั้นเหรอวะเพื่อนพี่ว่าพี่ก็ไม่ได้เลี้ยงเองแบบยากจนนะเว้ยมันถึงขั้นที่จะต้องแบบว่าไปหาขยะกินแล้วเหรอวะ
ก็อยากอาจจะมีของของดีนะ
อืม let's go โอเคตรงนี้อันนี้หมดแล้วโอเคเราตกสดเลยต่อไปพรุ่งนี้พี่ขอไปอัปเกรดเบ็ดหน่อยละกันนะจากการที่ฉันตกปลามาอย่างมหาศาลละ
มาเลย
พันเจ็ดหลอมๆ แล้วไปเห็นมอดนี่มาด้วยนะมอดเตียงคู่สามารถนอนกับสาวได้สองสามคนน่าสนใจดี
รถอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตียงพูดแต่เราก็สองสามคน what the fuck
เออมันทำให้นอน ขอคนมานอนเพิ่มได้ เหมาะกับราชาฮาเลมอย่างเราเหมือนกันนะเว้ยอุ้ยง่วงแล้วอ่ะเที่ยงคืนแล้วไม่ได้ดูเวลาเลย let's go go to home เลยเออเราจะไม่ได้ทำเครื่องรีไซเคิลเลยนี่หว่าเราต้องทำเครื่องรีไซเคิลสักหน่อยละอันนี้ก็ของดีเราจะได้ประหยัดในการหา cost ไปได้
วันดอกเพชรด้วยว่ะ
ใช่หรอ
เออ
เพชรเอาไปขายก็แพงอยู่นะเพื่อนบึ้มๆอยู่
ต้องตกปลาได้หีบสมบัติอะพี่มันขายได้ห้าพันอะ
อืม โอ้ยห้าพันเลยเหรอไม่ต้องทำเฮียแล้วนักตกปลาก็รวยละ
เออ แต่ตอนนั้นผมเล่นอันนี้หนึ่งมั้งอันหนึ่งมั้งแบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยตกปลาตอนแรกๆแล้วได้กล่องสมบัติอะ
เลยเพชรเลยเหรอ
ไม่ใช่เพชรมันเป็นกล่องสมบัติเฉยๆเว้ยแต่มันให้เอาไปขาย
อ่า โอเคฮะพยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้จะมีแดดสดใสแล้วก็ไปนอนละเออ เราก็ต้องได้เวลาตอบแทนคนดูแล้วไหมวะเฮ้ยสวัสดีโคบาชิไม่เห็นบทความที่เกี่ยวกับลูกในหนังสือพิมพ์มันดูเหมือนว่าชีวิตในชนบทจะเหมาะกับลูกมากเลยนะแม่ภูมิใจในตัวลูกดูแลตัวเองดีนะจากแม่เอสวิลีฮะบอกว่ามันเป็นความยินดีของเราอย่างยิ่งเลยที่จะแจ้งคุณทราบว่าฟาร์มของคุณเนี่ยจะถูกนำเสนอในสัปดาห์ถัดไปของคอลัมน์ในสื่อสาธารณะของ Stardew Valley นะขอแสดงความยินดีด้วยเราประทับใจความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของคุณไปน้องพี่ว่าเรารวยระดับหนึ่งละไปถอยถอยกระเป๋ามาคนละอันเดี๋ยวไปวันนี้ถือว่าเป็นวันตอบแทนแรงงานเว้ยเราไปไปถอยกระเป๋าคนละอันดีกว่า
ไปดีกว่า
รดน้ำก่อนระดับแรก มอดนี้เขาบอกว่าเราสามารถโยนไม้ให้จุ๊บเหม่งไปหยิบได้ไหนปีมา เออ อ่ะ เหมือนเหมือนที่
เกม
ทุกเหม่ง
เก็บเลย
แคส
ค้างไว้แล้ว
เออปีมาลูกจุ๊บเหม่ง
แล้ว
อ้าว โม้เนอะอ่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรงงานนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราให้น้องๆหนูๆไปซื้อกระเป๋ากันสักหน่อยดีกว่าเพื่อตอบแทนที่เขาทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยทั้งวันใช่ไหมคุณบัส
เหนื่อยจัดเลย
ใช่ครับจากการทำฟาร์มนรกของเรา งั้นเดี๋ยว
ไม่ เขาออกทำเนี่ย
ไปไปถอยกระเป๋าคนละอันเลยน้องพี่เลี้ยงเองไว้รอบเนี้ย สวัสดีฉันคุณเจอของป่าผมก็พร้อมจะรับซื้อนะราคาที่เหมาะสม จัดไปเลยยี่สิบสี่ช่อง อือสองพันหลอมหลอม หลอมหลอมขั้นต่อไปเท่าไหร่อยากรู้
Artlist dot i o.
หมื่นหนึ่งเลยเหรอพี่
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
โอเคค่อยคุยค่อยคุยกันนะโอเคทุกคนในเมื่อเราปลดล็อกช่องกระเป๋าให้แล้วพวกนายก็ต้องทำงานให้มันสมกับที่ปลดล็อกกระเป๋ามาให้นะจุ๊บเมงเมียละ จุ๊บเมงโอตอนนี้เราสามารถเก็บหอยพวกนี้แล้วฮะเดี๋ยวไปเก็บปะการังด้านขวาปะการังนี่ขายได้ดีนะคุณบาส โอเค
โอเค
โอ้โห ช่องเก็บของใหม่นี่มันฟินๆอย่างนี้นี่เองโจ๊ะ โจ๊ะ
คนขายปลาหายไปไหนวะ
เอาไม่ได้อยู่ร้านเหรอ
ไม่อยู่
จริงด้วยวิลลี่ไปเข้าเมือง ซื้อได้ไหมเนี่ยโอ้ซื้อไม่ได้โอเครอวิลลี่กลับร้านก่อน
เออกำกับไม่มันแวะตกปลาด้วย
แวะตกปลาด้วย <laughs> มันจะสุนทีกันไปไหม
แวะตกปลาเนี่ยอยู่ตรงสะพาน
วันนี้ฉัน วันนี้ผมอุตส่าห์จะมาซื้อเบ็ดใหม่จากคุณเลยนะคุณลุงวิลลี่ ผมมาเบื่อแล้วไอ้เบ็ด bamboo นะ เออ mod นี้นี่มันทำให้เราสุขใจจริงๆนะทุกคนพาจุ๊บเหม่งมาเดินเล่นได้ ไปคันนี้ไปจุ๊บเหม่งกลับบ้านลูกจุ๊บเหม่งวันนี้นอนนอกบ้านนะลูก let's go ขายขาย ขายขายขาย แล้วก็ขายขายขายเฮ้ย จุ๊บเหม่งเองเข้ามาในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
วันนี้นอนนอกบ้านนะลูก
บอกจุ๊บเหม่งไม่ได้มีตัวเดียว โอเคครับตอนนี้ farmer เราเวลสามเราได้ปุ๋ยฮะแล้วก็ได้ bee house มาแล้วชาวประมงก็เวลหกแล้วฮะ craft spinner กับอ่า trap bobber ได้ โหรวยโหของป่ารวยขนาดนั้นเลยวันนี้ ปลาก็ใช้ได้
มันนับอันนั้นด้วย
โอ้นี่สามพันสองโอเคก็ถือว่าได้คืนทุนกระเป๋าอันนึงนะ โอเคครับวันนี้วันสุดท้ายในเดือนฤดูใบไม้ผลิละอยากทำอะไรก็ทำเพื่อนวันนี้หาตังเตรียมฤดูหน้าแล้วกันโอ้ยวันนี้มีรายการอาหารนะอย่าลืมเป็นออมเล็ตฮะไข่เจียวจุ๊บเมงลูกไปวันนี้พ่อพาเดินเล่นนี่เหมือนเดิมออกไปวิ่ง
ไปลงถ้ำดีกว่า
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ออกไปวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมวันนี้มี quest ฮะเป็น quest จากใครอ่าต้องการเคฟแครอทฮะอ่าเป็นแครอทในถ้ำเพื่อเอาไว้เป็นอาหารเช้าเราพรุ่งนี้จากเซบาสเตียน
มีอยู่
เจ็ดสิบห้า จี
ที่บ้านมีอยู่
อ๋อมีเคฟเคฟแครอทเดี๋ยวรอไปให้ฮะเซบาสเตียน อุ้ยเข้า cutscene อาบิเกล ว้าว เอาแล้วเล่นเกมหัวร้อนไง สงสัยต้องเจอเกมเมอร์ตัวจริงอย่างผม
Artlist dot i o.
สวัสดีอาบิเกล cutscene นี่กูเห็นประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วล่ะ โคบายาชิ ตกใจหมดเลยอะมาไม่ให้สู้ไม่เสียงหน่อยแล้ว เนี่ยเฮ้ยคือฉันน่ะนะเล่นราชาทุ่งหญ้าผจญภัยมาเป็นชั่วโมงแล้วนะแต่ก็ยังไม่ชนะด่านแรกเลยไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะเนี่ยหรือไม่ก็ฉันอาจจะแค่เล่นเกมไม่ค่อยเก่งละมั้ง
Music licensing reimagined.
ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่สอนนะ เพราะพี่นะ top player เอ้ยอยากเล่นด่านนี้กับฉันไหมล่ะฉันว่าถ้าเธอเล่นด้วยนะมันน่าจะผ่านง่ายขึ้นนะได้ไอ้นมเดี๋ยวพี่แบกเอง โอเคตัดเข้า cutscene ฮะเอาไป cutscene เล่นเกมอันนี้คือตัวฉันไอ้คือตัวเรานะฮะส่วนตัวเขียวนี่น่าจะเป็นอาบิเกล เฮ้ย แอนิเมชันสูสมจริงด้วยเหรอ เฮ้ยเอ้ยยิงไงยิงไงอาบิเกลสอนก่อน โอ้กด shoot shoot คือต้องใช้ปุ่มลูกศรโอเคโอเคโอเค
Artlist dot i o.
โมไปเยอะ เอ้ยเอ้ยอย่า body block กันเพื่อน โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เออไม่ต้องกลัวไปเกลแบกเองไอ้หนุ่ม โอเคโอเค ได้อยู่นะได้อยู่นะไม่ตึงไม่ตึง อุ้ยมีดอกกาแฟฮะกาแฟทำอะไรได้อ๋อเป็น buff วิ่งเร็ว โอเคโอเคโอ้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 เรียบร้อย ตอนนี้เราเหลือหนึ่งชีวิตแล้วฮะท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะผ่านด่านแรกหรือเปล่าอุ้ยอันนี้อะไร อ๋อนี่คือระเบิดระเบิดแมปเลย โอเคอันนี้ยิงรอบตัว มานี่ครับ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งเลย เจอท่านี้เข้าไปไม่ได้เก่งเลย
Artlist dot i o.
อ่า เหรียญนี้ไปทำอะไรได้เอ่ย ครึ่งทางแล้วโอเค ไม่ต้องกลัวน้อง พี่จะพาน้องผ่านเอง เดี๋ยวจัด อ่า โอ้ยปืนลูกซองฮะยิงออกทีละสามนัดโอ
Music licensing reimagined.
้ สิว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  อย่างนี้สิวสิวโอ้โหปวดเริ่มปวดละเริ่มปวดละ ปวดมืออ่ะ กดค้างได้ไหมไอ้เหี้ยกดค้างได้นี่หว่าไม่บอกกัน ไอ้บ้านมึงมูมีบอ
มึงกดยิงทีละนัดเหรอเนี่ย
เออกูก็กดจึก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  เฮ้ยเราทำได้นี่กูผ่าน episode แรกหรือเปล่าด่านหนึ่งหรือเปล่า
Artlist dot i o.
ใช่ไหม ทำได้ผมบอกแล้วว่าถ้าผมเล่นด้วยมันก็ผ่านไง เอ๊ะตะกี้ยังสนุกมากเลยนะขอบใจนะโคบายาชิดูเธอนี่เชี่ยวชาญกับการใช้จอยสติ๊กนะก็ดูสมเหตุสมผลดีว่าจะเป็นชาวไร่ โอเคครับ ผ่าน cutscene เอาไปเกี่ยวไปแล้วเราเอาให้ของไปเกี่ยวก่อน โอเคโอเคอ่าออกมาลูก เธอว่าพวกเราจะเป็นยังไงหลังจากที่พวกเราตายแล้ว เราก็คง ร่างและพลังของเราจะกลับคืนสู่ดวงดาวสินะน่าสนใจดี สวัสดีจ้ะวันนี้ผม spinner ลูกด้านหมุนปลามาในน้ำเพิ่มอัตราการติดเบ็ดมากขึ้นเมื่อตกปลาเหรอ อืมหลบหนีได้ช้าลงแล้วซื้อ spinner ดิโอ้ Iridium rod เจ็ดพันห้าบาทซื้อได้เลยเนี่ย ว้าว
มีตังค์ซื้อกันนั้นไหมล่ะเมล็ดไหมล่ะ
fiberglass rod แล้วกันนะ รอเป็นแค่ fiberglass พอ เออ โป๊ะ
เรเดียมเลยเว้ย
เจ็ดพันห้าหลอมๆเลยใช่ไหมเพื่อน ของดีเลยนะว่ะ
เออ
โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราใส่เหยื่อเข้าไปอ้าโอเคค่าหน้าตาดีเลย เดี๋ยวลองไปตกปลาซิว่ามันของดีจริงหรอหรือของโม้เฮ้ยวันนี้วันสุดท้ายเราเดี๋ยวไปตกปลาริมแม่น้ำฮะ แม่น้ำปริง โอเค let's go let's go ตอนนี้เหมืองถึงชั้นไหนแล้วเพื่อน
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าแล้วเหรอใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วเหมือนกัน
ใกล้ถึง
ใกล้จะตายแล้วเนี่ย
อืมโอเคฮะ เรามาถึงแม่น้ำประจำไหนลองเบ็ดใหม่ซิมันกี่วิติดวะ อันนี้คือใส่เหยื่อเพิ่มอัตราการติดไปด้วยนะฮะ ดูกันว่าเบ็ดใหม่มันใช้เวลานานขนาดไหน เออ มาถึงชิ้นแรกก็หนังสือพิมพ์ไปเลย ของดีอยู่ ของดีอยู่ อืม ฮิต สวย ประลองเบสใหม่ โอเค โอ้ตกได้ทองเหรอ ได้อยู่นะ
One eternity later.
โจะโอเค วันนี้เราตกปลาแค่นี้พอ จุ๊บเมงไปลูก กลับบ้านโอ้
บอสเราใกล้เลี้ยงบัวได้แล้ว
ใช
เว่ลเนี่ยเวลห้าเนี่ย
เรา ใกล้อู้ฟู่แล้วเดี๋ยวรออู้ฟู่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งเดือนหน้ากูบอกเลยไงก็อู้ฟู่
ไม่ โอ้โหบอกเลยอะไรก็จะสบายแล้วอ่ะ
หนี หลบจุก เออ นี่ไงทำฟาร์มวิวสี่แล้ว อ๋อ ได้ iron fence มาด้วย แล้วก็ได้ที่ทำแจมแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ สี่พันห้าเลยกระล่ำสมกับที่รอคอย
จะล่
ห้าพันหกครับ โอเค เข้าสู่ฤดู summer ฤดูร้อนแล้วแหละ วันที่หนึ่ง มาวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง เราก็ต้องซื้อผลผลิตจำนวนมหาศาลละ โอ้ โอ้ my god หมื่นเก้าคุณได้รับเออ achievement ปลดล็อกห้าหมื่นแล้วท่านผู้ชม โอเคจากวิลลี่มาที่ร้านฉันแล้วลองดูเบ็ดคันใหม่ที่ฉันเอามาขายดูสิ มันดีที่สุดแล้วงั้นที่เงินจะซื้อได้แล้วคุณสามารถแต่งมันเพิ่มด้วย
เนี่ยใครเกิดบ้านใหม่วะ
ไอ้ที่กูเพิ่งกูเพิ่งซื้อเมื่อกี้
ำใครจับว่า
ไอ้มนหรือเปล่า
เราจะปลูกพืชกันแบบทำที่แบบไว้รอวางสปริงเกอร์เลยปะ
ใช่แล้วเราปลูกพืชรอรอวางสปริงเกอร์เลย
ที่ปลูกงี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บสะสม wood red ไว้นะฮะ wood red นี่ก็สำคัญ redwood เอาไว้ทำม้าท่านผู้ชม เราจะได้ดูดม้ากันได้ละ
อย่าเฮ้ย
เอาไปใช่เดี๋ยวดูอะไรนี่กูไปฝึกจุ๊บเหม่งมาไว้เพื่อน
เอ้ย
จุ๊บเหม่งโชว์สิที่เราฝึกกันมา
นั่นจุ๊บเหม่งวิ่งหนีไปแล้ว
นี่จุ๊บเหม่งมาแล้ว
อุ้ย
สวย
จะมาหากูไง
งานไปฝึกกันมานี่นี่นี่โยนให้ไปคาบด้วยนะไหนจุ๊บเหม่งที่พ่อฝึกให้ลูก ไปคาบมา เออ
อุ้ย
นี่ ไงแอนิเมชันสุดสมจริง
แต่อาหารให้กูอะ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปรอกันที่หน้าร้าน ปีแอร์เลยดีกว่า Let's go let's go ยินดีต้อนรับ โอ้โห นี่ไง มีพืชมาขายอย่างมหาศาล โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูก ซื้ออย่างละสิบมาก่อนไหม มาปลูกก่อน
Artlist dot I O.
ให้มันหลากหลายก่อนตอนแรก
อ๋อมาลอง มาลองขายก่อนนะ
อย่างละสิบ สิบ อันแบบ
เท่จริง
สิบอัน โอเค เดี๋ยวเราจะเน้นขายไปที่บลูเบอร์รี่ก่อน ตอนแรกเราจะปลูกหนักๆไปที่บลูเบอร์รี่ เพราะบลูเบอร์รี่เนี่ยออกผลได้หลายรอบแล้วก็ค่อนข้างจะรวย อันนี้เป็นเมลอนแล้วกันนะ ไปเลยลูกวาน
เออแช่น้ำออนเซ็นก่อนไม่ไหวละ
กูว่าเราเอาแบบระดับ copper มาแก้ขัดหน่อยไหมบัวเนี่ยก็
มันเปลืองเหล็กนะเว้ยบอสเรามีเหล็กเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้ มันไม่ไม่ใช่หมายถึงบัว บรดน้ำ copper สองพันเองด้วยตกปลาเดือก็ได้แล้วกู
เอาบัว ล็อตแรกที่มันจะโตมันจะโตตอนไหนอะบอส
ตอนแรกที่มันจะโตเหรอ อ่าสิบสองวัน
จะไปทำบัว copper นี่ของมา
อืมใช่ไหม <laughs> ก็เราทำบัว copper มาทำมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกเว้ยมืดจังเลยอ่ะ
มันยังปลูกไม่ครบเหรอบอส
มืดจังเลยอ่ะปักแสงหน่อยได้ไหม
บอกชิ้นใหญ่จะปลูกครบแล้ว
ยังเพื่อนอีกประมาณ สี่สิบอัน
อ่าอ่าชิตที่วิโกเกม ว่าขอไปแช่น้ำก่อนไม่ทันนะเนี่ยวันเนี้ย
ทันทันทัน
ทัน ชิวๆเลยเนี่ยไม่คือเราต้องเจออย่างนี้ทุกวัน every day every time
เฮ้ยแต่วันแรกมันมันใช้นี่ไงวันแรกมันขุดไงเออ
โอเคเดี๋ยวกูครับปุ๋ยก่อนนะ เราเราลงปุ๋ยแค่บลูเบอรี่กับเมลอนพอ หมดเลยลูกหมดหน้าตัก มีเท่าไหร่เอาเท่านั้นร้อยหนึ่งโอเค จงงอกงาม
เที่ยวกูอยากเห็นใครโดน
กะกง
ค้างคาวจิกตายวะ
เดี๋ยวปุ๋ยกูหมดละ let's go หมดแล้วน้องไม่ต้องขุดละ
ทีหนึ่งแล้ว
แต่ว่ามีเมล็ดลงอีกไหมทางซ้ายกูลดน้ำมาแล้ว
มี star fruit สองอันนะไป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 ปลูก star fruit ด้วย
ทางซ้ายว่างทางซ้ายว่าง
ก็ยังไม่มีเครื่องทำเมล็ดนะเว้ย
เอาลงไปหมดแล้วหมดแล้วแค่นี้หมดแล้วแค่นี้หมดแล้วไปลูกนอน
เข้านอนเข้านอนเข้านอน
เนี่ยทันชิว โอ้ โอ้ my god ปวดหลัง gaming ของจริงไป let's go เพื่อน คนละไม้คนละมือ
เออ ได้เวลา
คนละ คนละไม้คนละมือ
เอาไล่ที่เนี่ย